สวัสดีจ้า วันนี้แม่ฟลุ๊คจะพามาเที่ยว เจดีย์กลางน้ำกันจ้า ไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า ไปค่ะ โอเคค่ะ พี่ม่อนเถอะเดินดีๆนะครับ ไปลูกไป เราจะไปสะพานกลางน้ำกันจ้า เจดีย์กลางน้ำกันจ้า ไปจับน้องด้วย คุณยายกับหลานรอข้างบนนะคะ เดินไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยร้อนแดด อาชีอยากเล่นน้ำ ทางเดินนะคะ ถ้ามาตอนเย็นจะสวยมาก วิวสวยมาก สาธุค่ะ ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เจดีย์กลางน้ำจ้า ไปใครจะลงไปถ่ายรูปตรงนู้น ตรงนู้นสวยมากไปใครจะไปถ่ายรูปตรงนู้น นั่นคุณยายกับคุณหลานรออยู่ตรงนู้นค่ะ เที่ยวให้เบื่อๆไปเลยนะคะ ก่อนกลับจ้า เนยถ่ายรูปให้แม่หน่อย แม่อยากถ่ายรูป
ส่งข้อความไปบอกพี่เนยเลยนะ GPS พาไปกูไม่ได้พาหลงนะ มันก็จะวนๆหน่อยๆ พี่ก็ใส่วงใส่แว่น
ถ่ายรูปให้แม่หน่อย โอเค พี่ฟุกไม่มาค่ะ พี่ฟุก
รอมาก ยืนไหม ยืนบนนั้นน่ะ ไม้แดงอะ
พามาชมวิวทะเลเพลินๆกันนะคะ
ไม่ตกไหม
ทางนู้นเป็นภูเขาจ้า วิวสวนสวยมากเลยค่ะ บังกล้องไปค่ะ ลมเย็นดีค่ะ เย็นสบายดี จ้า คลิปนี้ ก็พามาชมบรรยากาศทะเลหาดเจดีย์กลางน้ำนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ ไปกันต่อเลยจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมช่องแม่ฟลุ๊คด้วยนะคะ แม่ฟลุ๊คพากินพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ